สวัสดีครับพบผมนะครับแทนมัดไรเดอร์รีวิวนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเสียงทั้งหมดของ โกไคเจอร์นะครับแต่ก่อนจะไปรีวิวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับทั้งหมดนี้เป็นของมือสองนะครับแล้วผมจะมาบอกลูกเล่นของเขาและก็เสียงทั้งหมดที่ผมรู้นะครับ โอเคครับเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วก็ไปกันเลย ครับผมก็เรามาแปลงร่างกันก่อนนะ โอเค ผมได้รีวิว ตัวเต็มเขาไว้แล้วนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะย้อนไปดูก็ได้นะครับ โอเค เข้าไปใน playlist ของเซนไตได้เลยนะครับ โอเคเสียบนะครับ โอเค แปลงร่างแล้วนะครับเสียงแรกกันเลยนะครับถ้าผม เรียกชื่อขบวนการผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ไม่ค่อย ถนัดสักเท่าไหร่นะครับเซนไตขนาดว่ารีวิวมาเยอะแล้วเนาะโอเคเสียงแรกกันเลยนะครับ0001นะครับ โกเลนเจอร์นะครับ0002 เคแจ็คคิวนะครับ เสียงต่อไปเลยครับ0003นะครับ Butter Fever นะครับ0ต่อไปนะครับ0004นะครับ เดนจีแมนนะครับ ต่อไปเลยนะครับ0005นะครับ ซันวันแคนนะครับ0006นะครับ โกโก้ไฟนะครับ ต่อไปเลยครับ0007นะครับ ไดนาแมนนะครับ0008นะครับต่อไปเลยครับ ไบโอแมนนะครับ0009นะครับ เชนเจอร์แมนนะครับ ต่อไปเลยครับ0010 แฟตแมนนะครับ0011นะครับ มาร์คแมนนะครับ ต่อไปเลยครับ0012ครับ ไลท์แมนนะครับ 0013 โทโบเรนเจอร์นะครับ ต่อไปเลยครับ 0014 ไฟแมนนะครับ ต่อไปเลยครับ 0015 ครับ เจสต์แมนนะครับ ต่อไปเลยครับ 0006 ครับ อ่ะ กดผิดแล้ว 0016 จูเรนเจอร์นะครับ ต่อไปเลยครับ 0017 ครับ ไดเรนเจอร์นะครับ ต่อไปเลยครับ 0018 นะครับ คาคูเรนเจอร์นะครับ ต่อไปเลยนะครับ 0019 โอเรนเจอร์นะครับ ต่อไปเลยครับ 0020 คาเรนเจอร์นะครับ ต่อไปเลยครับ 0021 เมกาเรนเจอร์นะครับ ต่อไปเลยครับ 0022 กิงกาแมนนะครับ โอเค 0023 ต่อไปนะครับ โกโกไฟนะครับ ต่อไปเลยครับ 0024 ไทม์เรนเจอร์นะครับ ต่อไปเลยนะครับ 0025 กาโอเรนเจอร์นะครับ 0026 ต่อไปครับ ฮาริเคนเจอร์นะครับ ต่อไปนะครับ 0027 อาบะเรนเจอร์นะครับ ต่อไปเลยครับ 0028 เดกาเรนเจอร์นะครับ ต่อไปเลยนะครับ 0030 โบเคนเจอร์นะครับ โบเคนเจอร์นะครับ ต่อไปนะครับ 0031 เกคิเรนเจอร์นะครับ ต่อไปนะครับ 0032 โกออนเจอร์นะครับ ต่อไปนะครับ 0033 เคนเจอร์นะครับ ต่อไปนะครับ 0034 ไซเจอร์นะครับ ต่อไปนะครับ กระบวนการสุดท้ายแล้วเนาะที่มีในนี้นะครับ 0035 โกไคเจอร์นะครับ โอเค ต่อไปก็เป็นรหัส พิเศษของเขานะครับ ผมถือว่าเป็นรหัสพิเศษเนาะ บางอันผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันแปลว่าอะไร แล้วผมจะบอกแค่รอบเดียวนะครับ เพื่อนๆก็อยากรู้อันไหนก็จดไว้นะครับ 0102 อ้าว กดผิด <laughs> โอเค ขอโทษด้วยนะครับ 0101 ก่อนแล้วกัน โอเค 0101 นะครับ อันนี้แปลว่า Happy New Year นะ แต่ก็เขาพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ 0120 อันนี้เป็นเสียงพิเศษนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ 0223 โอเคครับ ต่อไปนะครับ 0414
スペシャルモードゴーレンジャージヤッカーバトルフィーバーレンジマンサンバイカンゴールファイブダイナマンバイオマンチェンジマンラッシュマンマスクマンライブマンターボレンジャーファイブマンジェットマンジュレンジャーダイレンジャーカクレンジャーオーレンジャーカーレンジャーメガレンジャーギンガマンゴゴーファイブタイムレンジャーガオレンジャーハリケンジャーアバレンジャーデカレンジャーマジレンジャー冒険ジャーケキレンジャーゴーオレンジャーシンケンジャーゴーセイジャーゴーカイジャー
โอเค อันนี้ก็เรียกชื่อกระบวนการทั้ง 35 กระบวนการนะครับ โอเค ต่อไปเลยนะครับ 0508 ครับ อันนี้ประมาณขอบคุณพ่อแม่นะ <laughs> ตามที่เป็นภาษาอังกฤษที่ผมแปลเนาะ ภาษาญี่ปุ่นผมก็ไม่แน่ใจนะ เขาแปลมาอย่างนี้นะ ผมก็บอกตามนะ โอเค เสียงต่อไปนะครับ 0619 อันนี้ก็เป็นเสียงเดียวกันนะครับโอเคต่อไปก็ 0730มันก็พูดว่า Super Hero Time เนาะโอเคต่อไปนะครับ0840 0840อันนี้ก็แปลว่า Good Morning นะ <laughs> โอเคต่อไปตองหนึ่งนะครับ1 2 3 4 1 4ตัวนะครับ ประมาณ โอเคอันต่อไปก็1 2 2 4นะครับ Merry Christmas นะครับอันนี้ไว้รีวิว <laughs> Merry Christmas อีกทีนะโอเคต่อไปนะครับ1992 1992โอเคครับอันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าแปลว่าอะไรนะครับโอเคต่อไปนะครับ2001โอเคต่อไป2002 2002ต่อไปนะครับ2003ต่อไปนะครับ2004โอเคครับต่อไป2005ต่อไปนะครับ2008ต่อไปนะครับ2009ต่อไปนะครับ200กดผิดนะครับ2010นะครับ2010อันนี้ผมไม่เริ่มไม่รู้แล้วนะว่ามันแปลว่าอะไรนะครับโอเคต่อไป2011อันนี้ประมาณว่าโกไกโอไปสู้กันเถอะอะไรวันนี้ประมาณนี้นะครับโอเคครับ ต่อไปนะครับตอง2นะครับ2 4ตัว1 2 3 4อันนี้ประมาณบอกไปเลยโกไคโอนะครับโอเคต่อไปนะครับตอง3นะครับ3 4ตัว อันนี้ไม่รู้ครับ <laughs> ต่อไปตอง4นะครับ1 2 3 4
レンジャーキーをいっぱい入れて回そう。
ต่อไปนะครับ5091 5091
発進、ゴーカイマシン。
ต่อไปนะครับ555นะครับ
戦え、ゴーカイオー。
ประมาณต่อสู้ไปเลยโคไกโอประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับตอง6นะครับ
新しい戦士の登場だ。みんな応援よろしく。
ใกล้หมดแล้วเพื่อนๆต่อไปนะครับตอง7นะครับ
スーパー戦隊シリーズ、みんな応援よろしく。
โอเค ต่อไปนะครับ888นะครับ
海賊戦隊ゴーカイジャー、応援よろしく。
โอเคต่อไปนะครับ999นะครับ
戦え、ゴーカイジャー。
ต่อไปนะครับอันสุดท้ายแล้วครับที่ผมรู้นะ9130 9130นะครับ
データカードだ。スーパー戦隊バトル大王。
โอเคก็ประมาณนี้นะที่รู้ ถ้าเรากดตรงอื่นล่ะแบบไม่รู้รหัสมั่วๆไปนะครับมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ก็รหัสนี้ที่ผมรู้ก็ผมหาข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะ โอเคครับเดี๋ยวเพื่อนๆลอง ดูนะครับว่า ถ้า เพื่อนๆรู้เสียงอันอื่นก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ แต่ว่าไอ้ถ้าเสียงเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากรู้ถ้าดูไม่ทันก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมจะบอกให้นะครับแต่ว่าถ้าเรียกขบวนการอ่ะง่ายๆเลยเริ่มจาก001นะครับ0 3ตัวแล้วก็1ก็ไล่มาเรื่อยๆจนถึง35นะครับ อย่างอื่นก็เป็นเสียงพิเศษนะครับ โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับเล่นให้สนุกตามงบของเรานะครับอ้อลืมไป ราคาผมได้บอกไว้แล้วแหละตอนนี้ผมบอกแล้วกันตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ150ขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะ150ถึง200นะราคาก็ประมาณนี้คือ150นี้ไม่สวยนะถ้า200ก็สวยๆหน่อยเนี่ยสภาพประมาณนี้ก็อยู่ประมาณ150เนาะเพราะว่ามันเป็นรอยเยอะนะ โอเคครับ งั้นก็ลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ